ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เพจเราไปพอได้ม่วนก็ยังอยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเพจนะคะ ก็อัปเดตนาทีสะสมวันนี้ค่ะเพื่อนๆเอ่อเราก็ยังเป็นลูกรัก เอ ไอ อยู่นะคะ เราได้ หมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง วันอยู่นะคะ เราเราเรายังเป็นลูกรัก เอ ไอ อยู่ค่ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ดีต่อใจมากๆค่ะเพื่อนๆวันนี้ได้มา หนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นาทีค่ะ ได้มา หนึ่งแสนเก้าหมื่น แล้วก็จากเมื่อวานนี้ได้มา หนึ่งแสนแปดหมื่น ค่ะ แสนแปดหมื่น ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย กว่านาทีต่อหนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆ ก็ยังถือว่าดีต่อใจค่ะ ยังถือว่าเรายังเป็นลูกรัก เอ ไอ อยู่ เรายังได้เป็นลูกรัก เอ ไอ อยู่ค่ะเพื่อนๆ ก็ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังเนาะ ตอนนี้ผมฟูเลย ก็ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ให้ให้ได้มีโมเมนต์แบบนี้เนาะ เพราะว่าการที่เราโดนระบบเขาดันคลิปทำให้แบบว่ายอด subscribe ของเราเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ให้ทุกเพจได้มีโมเมนต์แบบนี้เนาะ อยากให้แบบได้สามารถผ่านการสร้างรายได้ได้ครบ หกหมื่น นาทีไวๆ แล้วก็เป็นลูกรัก เอ ไอ เหมือนกันค่ะ ก็สู้ต่อไปค่ะ ทำคลิปก็สู้ต่อไปเนาะ ให้ให้มีกำลังใจ วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่จีนี่โคลอนพาร์คค่ะ สวยมากๆค่ะ สวน park นี้เป็น park ที่มีใบไม้เปลี่ยนสีแล้วสวยงามค่ะ เป็น park ที่ คนชอบมาถ่ายรูปเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่รัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ดีต่อใจค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ คลิปยาวคลิปนั้นที่นาทีสะสมของเราเพิ่มขึ้น ได้เยอะเพราะว่าวันนี้เราทำคลิปแล้วเราได้ประมาณ หนึ่งหมื่น นาทีค่ะ จากคลิปนั้นทำให้เราได้คลิปทำให้เราได้นาทีสะสมเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น นาทีจากคลิปเดียวนะคะเพื่อนๆ ก็ ถือว่าระบบเขายังดันต่อเนื่องอยู่ ก็ถือว่าเยอะมากค่ะ ยังดันต่อเนื่องยังไปได้เรื่อยๆค่ะ ยังช่วยอยู่ก็ดีต่อใจมากๆค่ะเพื่อนๆ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย เมื่อวานวันนี้ได้มาหนึ่งอ่า หนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหก เมื่อวานนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสาม ก็คือประมาณเพิ่มขึ้นมาประมาณอ่า หนึ่งหมื่นสามพัน นาทีต่อหนึ่งวันค่ะ ก็ ดีต่อใจค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้มีโมเมนต์แบบนี้เนาะ ได้เป็นลูกรัก เอ ไอ ได้สามารถ ได้รับการดันจากระบบเช่นเดียวกันนะคะ มันจะทำให้นาทีของเราเพิ่มไปเรื่อยๆ เทคนิคก็ไม่มีอะไรค่ะ เพจก็ทำเหมือนทั่วไปค่ะ แต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนที่เราลงแล้วระบบเขาจะดันของเรา เราก็แค่ทำของเราไปเรื่อยๆ ลงคลิปสั้นคลิปยาวของเราไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอ แล้วก็โพสต์ภาพนิ่งโพสต์สตอรี่เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอีกเพจหนึ่งเขาไม่ได้ดันนั้น มันก็ทำให้นาทีของเราก็ค่อยๆ เพิ่มไปไม่ได้ไม่ได้มาก นาทีการชมก็ตะมุตะมิมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนั้นก็ทำพฤติกรรมคล้ายๆกัน แต่ว่าระบบเขาไม่ได้ดันก็เลย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนกัน แต่ว่าเพจเราไปพอดมวนนี้โชคดีที่เขาดันคลิปยาวค่ะเพื่อนๆ มันทำให้ระบบ ดันคลิปยาวแล้วทำให้นาทีสะสมเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นวันละหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นนะหนึ่งหมื่นสามพันต่อหนึ่งวัน ก็ดีต่อใจค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งอยากให้ทุกคนได้มีโมเมนต์แบบนี้เนาะได้มี ได้เป็นลูกรัก เอ ไอ ได้แบบได้รับการดันจากระบบมันจะทำให้ หกหมื่น นาทีเราไปได้ง่ายง่ายมากๆเลยค่ะแล้วก็ให้ทุกคนผ่านการสร้างรายได้ทั้งในคลิปสั้นคลิปยาวใน stream ทุกอย่างให้ให้ให้ได้มาง่ายๆนะคะอันนี้ผ่านแล้วผ่าน หกหมื่น นาทีแล้วผ่านผู้ติดตามครบ ห้าพัน ตอนนี้ได้มา เจ็ดพัน กว่าก็ถือว่าโชคดีค่ะที่ระบบเขาช่วยดันคลิปยาวเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังอยากจะมาบอกว่าการทำคลิปยาวนั้นมันมีประโยชน์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆทำคลิปยาวถ้าระบบเขาดันมันมันดีต่อใจมากๆค่ะก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจให้ทุกเพจได้เป็นลูกรัก เอ ไอ เหมือนกันนะคะได้สู้ต่อไปนะคะสู้ๆไปด้วยกันจ้า